ครับผมมาเยี่ยมแม่ครับ พอดีมาดูแม่ปลูกดอกดาวเรืองพันธุ์ล็อกโคป่ะครับ
จ้า
ปลูกไว้ปลูกดอกใหญ่เนาะพันธุ์ตัดดอกใช่ไหมครับ
ยังว่าตัดว่าจะตัดพรุ่งนี้แหละ
อ๋อจะตัดพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้แหละ
ครับผมอยู่บ้านโคกไม้แดงครับ แม่ก็ปลูก พื้นที่ประมาณจักไรนี่ปลูกเยอะนะนี่
ปลูกอยู่นี่ก็ คือมันหมดเก็บ
ปลูกเยอะมากเลย ปลูกเป็นแถวเป็นร่องเหมือนปลูกหอมต้นหยังนี่แหละเนาะ
จ้า
ปลูกง่ายๆบ่ได้ปลูกยาก
มันบ่ค่อยงามจะแปลงนี่
อ๋อแปลงนี้เพิ่นว่าบ่ค่อยงามเพิ่นว่า
แปลงมันจะงามกว่านี้นี่
ครับครับผม มันเป็นน้ำดินบ่หรือเป็นน้ำหยัง
เป็นน้ำดินจ้ะดินมันบ่ดี ดินมันเป็นดินน้ำซับ
อ๋อดินน้ำซับบ่นี่
จ้าเป็นดินนั่น
ดินมันซุ่มตลอดเนาะ
จ้า
โอ้ครับ
มันเลยบ่งาม
ครับผม ปลูกขายไปส่งไสครับนี่ปลูกหรือว่าทำเป็นพวงมาลัยขาย
เขาอัน
เขามารับ
จ้า
เขามารับบ่
เขามารับไปขายอยู่กรุงเทพ
เขามารับไปเลยครับ ก็ดีอยู่ครับ ดอกเขาขายดอกจักบาทนี่
อันจัมโบ้กับบาทนึง
จัมโบ้นี่ดอกละบาท
จ้า
พันดอกกับพันบาท
ก็มี
ล้านดอกกับล้านบาทนะครับเนาะ
แต่ราคาแต่ละมื้อบ่คือกัน
อ๋อราคาขึ้นลงขึ้นลงบ่
จ้า
ครับผมครับ
บางมื้อก็ได้ราคาดีบางมื้อก็บ่ได้
อืมครับผมครับ ต้องเอายาตลอดเนาะครับเนาะต้องถางตลอดเนาะทำรุ่นตลอดกำจัดวัชพืช
จ้า
บ่ได้ใส่ยาเนาะครับเนาะยาฆ่าหญ้าบ่ได้ใส่เลยเนาะใส่จอบเองออกกำลังกายครับ
เดียว
ครับผมถากอย่างเดียวครับ
จ้าใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ได้จ้ามัน
มันตาย มันบ่คือมันเนาะ
จ้ามันจะเป็นแผลดาว
อ๋อมันจะเป็นแผลดาวเรืองมันจะเป็นแผลเพิ่นว่า
ใบกลีบมันบาง
ครับผม ได้ได้ก็ ขายดอกดาวเรือง มือหนึงมือหนึงก็ได้หลายหลายหลายบาทอยู่เนาะ
ก็พอได้ใส่อยู่จ้ะ
วันหนึ่งก็ ได้ใหญ่ มือละพันดอกได้บ่ครับ
ไอ้คันแม่นมันออกอันนั้นเขาก็เก็บมือละเป็นหมื่น20,000พุ่นแหละ
วันละเป็นหมื่น20,000 บาทพอแล้วเนาะครับเนาะ
บ่หมื่นดอกแม่
หมื่นดอกกับหมื่นบาท
บ่บางเทื่อก็บ่ฮอด
แต่ถ้าหลายดอกกับบ่ถึงบาทบ่ต้นดอกละบาทบ่ได้เนาะแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่
โอ้เป็นหมื่นดอกเป็นหมื่นดอกเลยบ่
เป็นหมื่นเป็น2-3 หมื่นดอกก็มี
2-3 หมื่นดอกก็รายได้ก็ได้หลายอยู่นะครับเนาะได้หลายอยู่เด่น
จ้า รุ่นนี้ก็ที่ได้บาทอยู่นี่ ลองดู
เก็บเป็นรุ่นบ่จักมือเก็บเทื่อนึงครับหรือเก็บทุกวันเลย
สามมื้อเก็บ
สามมือสามมือก็ประมาณ2-3 หมื่นดอก
จ้า
สามมืออู้
มันแต่ว่ามันได้เก็บบ่โดนอยู่ประมาณ 10 เมตร 10 กว่าเมตรนี่จ้ะ
ประมาณ 10 เมตรครับมันก็ว่ายแล้วเนาะ
จ้ะ
มันก็เริ่มเฒ่าแล้ว
ก็เริ่มดอกน้อย
เริ่มน้อยๆกับราคาก็ลงเนาะบ่ได้แล้ว
ถ้ากับลงดอกน้อยก็10 ตังค์15 ตังค์
โอ้10 ตังค์15 ตังค์
เบอร์หนึ่ง
ครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์น้อยสุด
เบอร์ใหญ่สุดเบอร์ใด
เบอร์ใหญ่สุดพิเศษ พิเศษตอนนี้มันก็ได้อยู่บาท 20
บาท 20อ๋อเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่พิเศษ
จ้า
ครับเบอร์น้อยสุดก็เบอร์หนึ่ง
มันมีสามเบอร์
มีสามเบอร์มีสี่เบอร์
เบอร์พิเศษแล้วก็บิ๊กแล้วก็โบ
ครับผมครับ
แล้วเบอร์หนึ่ง
แต่ว่าซื้อมาต้องซื้อแบบเป็นห่อเป็นกิโลเลยเนาะเม็ดมันนะ
เม็ดมันเป็นซองจ้ะซองละ 1,000 เม็ด
ซองละ1,000 เม็ด
เอามาเพาะเอาเอง
ซองละ1,000 เม็ดซองหนึ่งจักบาท
ซองหนึ่ง600
ซื้อเอาอยู่ไสครับซื้ออยู่ในตลาดมีทั่วไปมีอยู่บ่มีขายอยู่บ่
มีอยู่แต่อันนี้อันเจ้เพิ่นเอาเม็ดมาให้
อ๋อเจเอาเม็ดมาให้เลย
จ้ะเอาเม็ดมาเขาซื้อเม็ดจากเพิ่นแล้วเพิ่นก็มารับเอานะ
เบิ่งเด้อครับผม วันละวันโอ้3 วัน ตกไป ครั้งละ 20,000 ถึง 30,000 ดอกเนาะ
จ้า
ถ้าดอกใหญ่ดอกจัมโบ้ก็ดอกละ1 บาท 20เห็นบ่ครับ
จ้า
ถ้าใส่
ราคามันบ่คงที่
เบอร์หนึ่งเบอร์หน่อยสุด
ถูกบางเทื่อ
20 30 ตังค์ครับผมราคาขึ้นลงขึ้นลง
แต่ละมื้อบ่คือกัน
ครับผมครับ